โอเค
ก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ FC กันอีกหนึ่งคลิปนะ วันนี้มีภารกิจอีกแล้วครับ ยามสายหลังจาก ทำสัญญาซื้อขายไม้เรียบร้อยครับ เป็นต้นมะกอก ใหญ่ต้นนี้ครับ แต่เราจะขึ้นต้นนี้ก่อนนะฮะทีแรก เราก็เกาะต้นนี้กิ่งนี้ที่หลัง รังผึ้งอยู่ทางด้านโน้นฮะวันนี้เดี๋ยวสายตากล้องนะจับภาพให้ครับ ไม่รู้จะหนีคนตีหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับนะฮะ หลังไม่ใหญ่นะ เอาเรื่องนะ ก็มาเจอกันยามสายๆกับกันอีกหนึ่งหลังนะฮะ ก็ผึ้งหลังนี้เจอไว้ ครึ่งเดือนฮะ15 วันครับ หัวน้ำสวยเลยทีเดียวครับนี่ ก็อยู่กับรังผึ้งเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆให้ชมน้ำหวานนะฮะ สวยงามครับน้ำหวาน นี่ครับ น้ำหวานก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์3กลมได้นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้จะเป็น เกสรผึ้งฮะเราต้องตัดให้เอี่ยมฮะไม่งั้นผึ้งจะเสียได้นะครับ ก็เราจะไม่พยายามเอา ตัวแม่ผึ้งไปนะครับเราจะ ตัดแต่ก้นน้ำหวานไปนะครับเพื่อน ก้นน้ำหวานสวยเลยทีเดียวครับ ก็เราจะเอาแม่ผึ้งไว้เพื่อขยายพันธุ์ ต่อไปฮะเราจะไม่พยายามให้ แม่ผึ้งตายหรือว่าติดไปกับ หัวน้ำนะครับ นี่ครับ ก้อนน้ำหวานสวยเลยทีเดียวครับ3กลมไม่ขาดนะผึ้งรังนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ส่วนรังอ่อนขออนุญาตเอาลงฮะรังอ่อนสวยเลยทีเดียวครับเพื่อน นี่ฮะ รังอ่อนสวยงามครับก็ ขออนุญาตเอาลงฮะ ให้ชม เดี๋ยวเราไปสรุปผลงาน กันอีกทีครับทาง ด้านล่างเวลาก่อนกลับบ้านนะครับก็รังนี้เป็นรังที่3แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้มี2รังฮะเราจะตีรังเดียวก่อนครับ ส่วนอีกรังจะอยู่ทางด้านล่างครับ โอเคครับ ลุยกันเลยดีกว่าครับ ก็เรามาสรุปผลงานกันวันนี้ครับตีเสร็จเรียบร้อยครับ4รังนะฮะ ก็ตัวอ่อนได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับได้น้ำเยอะนะฮะวันนี้ ก็เกือบ20เหมือนกันนะครับวันนี้ เนี่ยรังอ่อนๆขาวๆครับนี่ มาสรุปผลงานให้ดูครับสวยมากครับ ก็มีลูกค้าจองแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันฮะที่คุ้มค่าอยู่ครับเมื่อวานไปยกไม้มาไม่ได้มีคลิปให้ดูครับ ก็เลยมาทำกันวันนี้ครับ ก็รวม20นะเหมือนกันนะฮะวันนี้4ลังนะครับ
เสียดายถ้าได้ยิ่งหัวนั้นยิ่งหัวนี้เนาะ ไอ้ที่เขา
ก็เสร็จภารกิจแล้วครับ
ต้นโพ
นี่ฮะเพื่อนๆ ก็สรุปผลงานให้ดูหน้าหมอด้วยนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าผึ้งที่ได้มานี่ของปลอมนะครับ ตีเสร็จมาหมาดๆเมื่อสักครู่ฮะ ก็เป็นต้นยาง3ต้นแล้วก็ต้นมะม่วง1ต้นนะฮะก็เสร็จภารกิจแล้วต้นยางไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับที่ว่าปีนเชือกนะฮะ เหนื่อยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ